สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก FC nummafhak ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ
เรื่องพระยามหาจักรพรรดิราช สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเทศนาดังนี้ว่าพระพุทธเจ้าก็ดี พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดี พระอัครสาวกก็ดี พระอรหันตคณาสพก็ดี พระโพธิสัตว์ซึ่งจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ดี และพระยามหาจักรพรรดิราชก็ดี ท่านผู้มีบุญทั้งหลายเหล่านั้นย่อมไม่ไปอุบัติในทวีปทั้งสามนั้นเลย แต่มาอุบัติในแผ่นดินชมพูทวีปของเรานี้ เหล่าชนที่เกิดในแผ่นดินชมพูทวีปนี้ก็ไม่ไปเกิดในทวีปทั้งสามนั้นเลยเหล่าชนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินทั้งสามนั้นก็ดี และเหล่าชนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินเล็กๆทั้ง 2,000 นั้นก็ดีค่ะ เมื่อใดมีพระยามหาจักรพรรดิราชเสด็จอุบัติขึ้น เมื่อนั้นชนเหล่านั้นก็พากันมาเฝ้าพระองค์ เหมือนคนทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นดินของเรานี้พากันกราบไหว้เคารพยำเกรงพระยามหาจักรพรรดิราชเจ้านั้นท่านผู้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นนะคะก็จะมียศมีศักดิ์ดังนี้คือผู้ใดได้สร้างสมบุญญาธิการมาแต่ปางก่อน คือได้ปฏิบัติบูชาพระรัตนตรัยรู้จักคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์รักษาศีลเมตตาภาวนาผู้นั้นนะคะครั้นตายไปก็จะไปเกิดในสวรรค์บางครั้งก็ไปเกิดเป็นท้าวเป็นพระยาผู้ใหญ่มียศมีศักดิ์มีบริวารได้ปราบทั่วทั้งจักรวาลท่านผู้นั้นค่ะเมื่อกล่าวถ้อยคำหรือว่าบังคับบัญชาท่านย่อมกระทำด้วยความเป็นธรรมทุกประการท่านผู้นั้นเป็นพระยาทรงพระนามว่าพระยามหาจักรพรรดิราชพระยานั้นมักชอบฟังพระธรรมเทศนาจากสำนักของสมณพราหมณาจารย์และนักปราชญ์ผู้รู้ธรรมทั้งหลายพระองค์ทรงบำเพ็ญศีลห้าทุกวันไม่ได้ขาดในวันธรรมสวนะก็ทรงบำเพ็ญศีลแปดในวันเพ็ญเวลาเช้าพระองค์รับสั่งให้นำราชทรัพย์ออกมากองไว้หน้าพระลานชัยแล้วแจกเป็นทานแก่คนผู้มาขอ ครั้นแจกทานเสร็จแล้วนะคะจึงชำระสะพระเกศาแล้วส่งน้ำอบด้วยเครื่องหอมในกระออมทองคำครั้งละ1,000กระออมเสร็จแล้วจึงทรงผ้าขาวซึ่งมีเนื้อละเอียดมีชื่อว่าสุกุลพัดมาห่มกายและพาดเหนืออังสะแล้วจึงสมาทานศีลแปดต่อจากนั้นจึงเสด็จลงไปประทับนั่งณกลางแผ่นดินทองประดับด้วยแก้วรุ่งเรืองงามดุจแสงอาทิตย์ประกอบไปด้วยฟูกเหมาะเบาะแพรและหมอนทองหมอนทองที่ว่านี้ไม่ใช่ทุเรียนนะส่วนแท่นประทับทองคำก็ประดับด้วยแก้ว7ประการอยู่ในปราสาทแก้วอันรุ่งเรืองงดงามยิ่งพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นนะคะเมื่อรำพึงถึงทานที่พระราชทานรำพึงถึงศีลที่บำเพ็ญและรำพึงถึงธรรมที่ทรงสดับแล้วทรงเจริญภาวนาด้วยอำนาจบุญสมภารของพระองค์นั้นพระองค์จึงได้ปราบทั่วทั้งจักรวาลเรื่องจักรรัตนะหรือว่าจักรแก้วมีจักรแก้วอันหนึ่งชื่อว่าจักรรัตนะประดับด้วยแก้ว7ประการมีกำจำนวน 1,000 อยู่รอบๆดุมนั้นงดงามยิ่งนะคะจมอยู่ในท้องมหาสมุทรลึก 8,400 โยชน์ตัวจักรนั้นเป็นแก้วดุมนั้นเป็นแก้วอินทนิลหัวกำซึ่งฝังเข้าไปในดุมนั้นเป็นเงินและทองดูสวยงดงามยิ่งเมื่อได้เห็นเหมือนกับดุมนั้นยิ้มให้และมองเห็นเป็นสีขาวงามยิ่งนักที่ขอบดุมนั้นหุ้มด้วยแผ่นเงินงามดุจดังพระจันทร์วันเพ็ญตรงกลางนั้นเป็นรูโดยตลอดโดยรอบหัวกำนั้นประดับด้วยแก้ว7ประการแต่ละซี่ดูสุกใสงดงามเหมือนดังกับสายฟ้าแลบมีรัศมีเหมือนแสงพระอาทิตย์เมื่อพิจารณาดูใสเลื่อมพลายดังฟ้าแลบไขว้ไปมาวาววับแวมดูงามไปทุกๆแห่งมีชื่อว่านาภีสรรพการบริบูรณ์กำจำนวน 1,000 นั้นประดับไปด้วยแก้ว7ประการดูเลื่อมพลายแวววาวดังสายฟ้าแลบรุ่งเรืองด้วยรัศมีดังแสงพระอาทิตย์ตีประดับด้วยตะปูแก้วดูงดงามและมีรัศมีฉวัดเฉวียนไปมาดังเทพยดาชื่อว่าพระวิษณุกรรมกงนั้นประดับด้วยแก้วดูเกลี้ยงเกลาดุจดังบรรจงสร้างไว้นะคะมีรัศมีเหมือนพระอาทิตย์เมื่อยามรุ่งอรุณดูเต็มงามไม่มีปมไม่มีรอยแตกไม่เบี้ยวไม่มีบกพร่องเมื่อแลดูใบหน้ากล้องนั้นค่ะรูปล่องตลอดไปมาดังกล้องอันชื่อว่าพังกาที่เทพยดาเป่าในเมืองสวรรค์ชั้นฟ้ากล้องแก้วนั้นนะคะเวลาเป่าจะมีเสียงกังวานไพเราะยิ่งนักเสียงดังผาดโผนเสียงหึ่งหึ่งน่าฟังอย่างยิ่งแก้ว101อยู่เหนือลำกล้องแก้วหมู่นั้นกล้องแก้วหมู่นั้นรองอยู่ใต้ต้นกรดขาว101และมีหอกดาบแห่งละ100อยู่รอบกรดนั้นด้วยเหนือกรดตรงกลางนั้นมียอดทองเรืองรองงามดังแสงฟ้าเหนือฉัตรแก้วนั้นมีราชสีห์ทอง2ตัวประดับด้วยแก้ว7ประการมีแสงทองงามนักหนาเมื่อจากแก้วนั้นหมุนไปบนอากาศนะคะจะแลดูพรายงามดังสีหักไกลสอน2ตัวจะเหาะบินและยื่นหน้าออกมา จากชายกงจักรแก้วนั้นดุจดังจะเข้าขบขย่ำฝูงข้าศึกเมื่อคนทั้งหลายแลเห็นเช่นนั้นจึงคิดว่าเจ้านายของเราผู้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชเป็นผู้มีบุญมากยิ่งนักแม้พระยาราชสีห์สองตัวซึ่งมีกำลังและมีชัยชนะแก่ศัตรูทั้งหลายยังอดอยู่ไม่ได้ต้องมานอบน้อมถวายบังคมมาสวามิภักดิ์แก่พระยามหาจักรพรรดิราชเจ้าผู้เป็นนายแห่งพวกเราหมู่ชนทั้งหลายก็จะต่างพากันยกมือขึ้นเพียงศีรษะแล้วไหว้วันธนาการกล่าวว่าชาวเราทั้งหลายปากราชสีห์สองตัวนั้นมิใช่ไม่มีอะไรอยู่แต่มีสร้อยมุกดาสองสายใหญ่เท่าลำตาลดูรุ่งเรืองงามดังรัศมีพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญและปากราชสีห์นั้นก็คาบสร้อยมุกดานั้นห้อยลงมาแก้วซึ่งอยู่ในชายมุกดานั้นดูเลื่อมแดงดุจแสงพระอาทิตย์เมื่อแรกขึ้นฉะนั้นเมื่อกงจักรแก้วนั้นลอยอยู่บนอากาศนะคะแลดูเหมือนไม่ไหวตามสร้อยมุกดาซึ่งพลายงามดังน้ำชื่อว่าอากาศคงคาที่ไหลลงมาฉะนั้นขณะที่กงจักรแก้วยังลอยอยู่นั้นค่ะกลุ่มมุกดาก็กระจายออกรอบกงจักรแก้วนั้นดุมกงจักรแก้ว3อันหมุนพัดผันไปในทางเดียวกันกงจักรแก้วนั้นนะคะพระอินทร์พระพรหมหรือเทพยดาผู้มีฤทธานุภาพเป็นผู้กระทำกงจักรแก้วนั้นก็หาไม่ได้หากแต่กงจักรแก้วนั้นเกิดขึ้นเองและเกิดมาเพื่อบุญของท่านผู้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชเจ้าเท่านั้นคือไม่ใช่ว่ามีการสร้างนะแต่อยู่ๆมันเกิดขึ้นมาเองนะคะแต่ด้วยบุญบารมีของพระยามหาจักรพรรดิราชเจ้าเท่านั้นเองนะคะพี่ว่าเมื่อกันใดไม่มีพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้านะคะจึงมีพระยามหาจักรพรรดิราชแทนในกันนั้นครั้นไฟเผาไหม้แผ่นดินแล้วด้วยบุญท่านซึ่งจะมาเป็นพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นนะคะกงจักรแก้วนั้นก็จะเกิดก่อนและจมอยู่ในท้องมหาสมุทรรอท่านผู้นั้นจะมาเป็นจักรพรรดิราชและเครื่องประดับสำหรับท่านผู้มีบุญนี้ก็ไม่มีสิ่งใดเสมอด้วยกงจักรแก้วนั้นค่ะซึ่งเกิดมาเพื่อให้รู้จักคนผู้มีบุญกว่าคนทั้งหลายและจะให้หมู่คนทั้งหลายในสี่แผ่นดินเนี่ยรักสามัคคีกันมีดวงใจเป็นอันเดียวกันด้วยบุญท่านผู้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นกงจักรแก้วนั้นค่ะก็จะมีศักดานุภาพยิ่งนักเมื่อผู้ใดไปไหว้นอบนบเคารพบูชาแก่กงจักรแก้วนั้นด้วยข้าวตอกดอกไม้กงจักรแก้วนั้นค่ะก็ย่อมช่วยบำบัดความเจ็บไข้ให้ประสบความสุขความเจริญมั่งมีด้วยทรัพย์สินเงินทองมากมายกงจักรแก้วนั้นประเสริฐกว่าแก้วอันชื่อว่าสัพพกามทะหรือว่าแก้วสารพัดนึกนั้นตั้งแสนหา และกงจักรแก้วนั้นไม่มีชีวิตจิตใจแต่มีสภาพดุจดังมีชีวิตไม่มีชีวิตจิตใจแต่มันเหมือนมีชีวิตนะคะเมื่อกงจักรแก้วนั้นลอยขึ้นมาค่ะยังไม่ทันที่จะพ้นท้องมหาสมุทรน้ำในมหาสมุทรนั้นก็แยกแตกออกให้กงจักรแก้วนั้นลอยขึ้นมากลางอากาศและเห็นดุจดังกงจักรแก้วนั้นเป็นเครื่องประดับท้องฟ้าดูเลื่อมพรายงามดั่งพระจันทร์ในวันเพ็ญเมื่อถึงวันเพ็ญค่ะชนทั้งหลายต่างก็แต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยงามแล้วนั่งเล่นเจรจากันอยู่ทั้งหนุ่มและสาวเด็กเล็กหญิงชายทั้งหลายต่างประดับตกแต่งกายและออกไปเล่นด้วยกันบางพวกก็พากันไปเล่นในป่าบางพวกก็ไปเล่นในกลางแม่น้ำกลางท้องนาและก็ถนนหนทางวันนั้นคนทั้งหลายที่อยู่ในเมืองของพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นค่ะเมื่อกงจักรแก้วนั้นพุ่งขึ้นเทียมพระจันทร์และเป็นเวลายามค่ำแล้วนะคะจะดูเท่ากับดวงจันทร์จึงเป็นเหมือนมีพระจันทร์ขึ้นมาในวันนั้นเป็นสองดวงครั้นกงจักรแก้วมาใกล้ได้12โยชน์แล้วนะคะคนทั้งหลายก็จะได้ยินเสียงของกงจักรแก้วอันผันต้องลมเสียงนั้นไพเราะยิ่งกว่าเสียงพาทและพิณฆ้องแตรสังกังสดาลสุริยะดนตรีทั้งหลายคนทั้งหลายเมื่อได้ยินเสียงไพเราะนั้นแล้วนะคะก็จะรู้สึกถูกใจแล้วก็ยินดีปรีดากันทุกคนชวนกันกล่าวว่าช่างประหลาดหนอแต่กาลก่อนเราทั้งหลายไม่เคยมีเรื่องอัศจรรย์ให้ปรากฏเห็นเหมือนวันนี้พระจันทร์เจ้าได้ขึ้นมาเป็นสองดวงเต็มงามบริบูรณ์เสมอกันทั้งสองดวงขึ้นมาเทียมกันดุจพระยาหงส์ทองสองตัวทะยานเทียมขึ้นมาบนอากาศจึงร้องเรียกกันให้มาดูบางคนพูดว่าพระจันทร์ขึ้นสองดวงบางคนร้องว่าท่านนี้เป็นบ้าชั่วปู่ชั่วย่าไม่เคยมีใครกล่าวว่ามีพระจันทร์เป็นสองดวงอีกดวงหนึ่งนั้นเป็นดวงตะวันเพราะว่าหากพ้นที่ที่จะร้อนแล้วมันก็จะไม่ร้อนอีกจำพวกหนึ่งก็ร้องมาดังนี้ว่าชาวเราทั้งหลายเขาเหล่านั้นเป็นบ้าไปเสียแล้วไม่ใช่ข้อความที่จะกล่าวกลับเอามากล่าวมาเข้าใจกันว่าพระจันทร์ขึ้นมาเป็นสองดวงบางแห่งก็ว่าการที่คิดว่าอีกดวงหนึ่งนั้นเป็นดวงตะวันน่าหัวเราะนักเขาเหล่านั้นเป็นบ้าไปแล้วตะวันเพิ่งจะตกไปเดี๋ยวนี้เราจะมาขึ้นพร้อมพระจันทร์ทันทีได้อย่างไรดวงที่ขึ้นมานี้มิใช่อะไรอื่นเลยมันคือปราสาทของเทพยดาจึงดูรุ่งเรืองสุขใสเพราะแก้วแหวนเงินทองที่ประดับประดาปราสาทนั่นเองคนอีกจำพวกหนึ่งค่ะพากันหัวเราะพูดว่าเจ้าทั้งหลายอย่าได้โจทเถียงกันไปมาเลยสิ่งนี้ไม่ใช่เดือนไม่ใช่ตะวันและไม่ใช่ปราสาทของเทพยดา ที่ท่านทั้งหลายกล่าวว่าเดือนก็ดีตะวันก็ดีปราสาทของเทพยดาก็ดีนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่เคยมีเสียงอึกทึกกึกก้องแล้วก็มีเสียงดังกังวานอย่างนี้สักทีเลยสิ่งนี้ต้องเป็นกงจักรแก้วซึ่งมีชื่อว่าจักรรัตนะดังที่ได้กล่าวกันมาแต่กาลก่อนกงจักรแก้วนั้นย่อมเกิดมาด้วยบุญของท่านผู้มีบุญสูงและจะได้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชเท่านั้นเองและจะได้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชนั่นเองคนทั้งหลายต่างก็ถกเถียงกันไปมาอยู่อย่างนั้นพวกเขาไม่ได้เชื่อถ้อยคำของกันและกันเลยเมื่อกงจักรแก้วนั้นลอยออกมาจากดวงจันทร์เข้ามาใกล้กว่าเก่าอีกประมาณ1 โยชน์จึงจะถึงเมืองนั้นชนทั้งหลายจึงแลเห็นชัดเจนงามยิ่งนักแล้วก็มีใจรักทุกทุกคนเสียงกงจักรแก้วนั้นดังกึกก้องมากดังจะเปล่งเสียงว่าพระยาองค์นั้นพระองค์จะได้เป็นพระยาบรมมหาจักรพรรดิราชเจ้าจึงลอยมาถึงพระนครที่พระยาผู้มีบุญอาศัยอยู่เมื่อเป็นดังนั้นคนทั้งหลายจึงกล่าวว่ากงจักรแก้วดวงนี้จะลอยไปสู่พระยาองค์ใดหนอคนอีกจำนวนหนึ่งจึงกล่าวว่ากงจักรแก้วดวงนี้มิได้เกิดมาด้วยบุญของพระยาองค์อื่นเลยคงลอยมาเพื่อพระยาผู้เป็นเจ้านายของเรานี้เองท่านเป็นผู้มีบุญจะได้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชและพระองค์ทรงคำนึงถึงกงจักรแก้วอยู่กงจักรแก้วดวงนี้จึงลอยมาหาพระองค์กงจักรแก้วก็ลอยมาถึงเมืองนั้นแล้วร่อนลงที่ประตูเมืองของพระองค์แล้วทำประทักษิณรอบๆเมือง7 รอบแล้วลอยอยู่บนอากาศไปตามหนทางหลวงแล้วเข้ามาสู่พระราชมณเฑียรของพระยาและทำประทักษิณพระยานั้น3 รอบและพระราชมณเฑียรของพระยานั้น7 รอบแล้วก็ลอยเข้าหาพระยานั้นดุจดังมีชีวิตจิตใจจะมานอบน้อมแด่พระยานั้นแล้วเข้ามาสู่แทบพระบาทตรงที่ทรงบรรทมไม่ว่าจะเป็นที่แห่งใดก็ตามกงจักรแก้วก็ลอยอยู่ในที่นั้นแล้วคนทั้งหลายก็เอาข้าวตอกดอกไม้บุปชาติและธูปเทียนชวลารวมทั้งกระแจจันน้ำมันหอมมาไหว้มานอบนบเคารพบูชาสักการะแก่กงจักรแก้วนั้นเมื่อกงจักรแก้วนั้นสถิตตั้งอยู่ในที่อันสมควรแล้วก็จะเปล่งรัศมีรุ่งเรืองรอบๆทั่วทั้งพระราชมณเฑียรนั้นทุกแห่งดุจดังยอดเขายุคคันธรในวันพระจันทร์เต็มดวงและเมื่อพระจันทร์ลอยขึ้นมาเหนือยอดเขานั้นมีแสงรุ่งเรืองงดงามยิ่งนักเมื่อนั้นค่ะพระยาจึงเสด็จออกมาจากปราสาทเพื่อทอดพระเนตรกงจักรแก้วนั้นอำมาตย์จึงทูลแด่พระองค์ว่าขออัญเชิญพระองค์เจ้าทอดพระเนตรกงจักรแก้วอันมีรัศมีรุ่งเรืองงามงามทั้งพระราชมณเฑียรของพระองค์พระยาองค์นั้นจึงเสด็จมาประทับ นั่งบนแท่นพระยาองค์นั้นจึงเสด็จมาประทับนั่งบนแท่นทองอันประดับด้วยแก้วอันตั้งอยู่แทบพระบัญชรนั้นพระมหากษัตริย์เจ้าก็ทอดพระเนตรกงจักรแก้วอันรุ่งเรืองด้วยแก้ว7ประการอันงามตระการตาหาที่จะเปรียบมิได้พระยาองค์นั้นจึงมีพระราชโองการแก่อมาตย์ราชมนตรีทั้งหลายว่าอาจารย์ทั้งหลายในอดีตการกล่าวว่าพระยาพระองค์ใดมีบุญและจะได้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชสามารถปราบได้ทั่วทั้งจักรวาลกงจักรแก้วอันมีชื่อว่าจักรรัตนะนั้นย่อมมาสู่บุญสมภารของพระยาองค์นั้นเราได้กระทำบุญมาแต่ก่อนและบุญนั้นมาถึงเราจริงกงจักรแก้วนั้นจึงลอยมาหาเราในบัดนี้อีกทั้งวันนั้นก็เป็นวันเพ็ญอุโบสถและพระยาองค์นั้นทรงให้ทานรักษาศีลแปดแล้วทรงบำเพ็ญเมตตาภาวนาอยู่เมื่อทรงรำพึงถึงทานศีลและภาวนาอยู่กงจักรแก้วนั้นก็ลอยมาหาในคืนนั้นแหละพระยาองค์นั้นจึงเอาผ้าขาวเนื้อละเอียดพาดเหนือพระอังสาทั้งสองกราบไหว้ด้วยผ้าผืนเล็กผ้าสำลีและมีบางพวกห่อผ้าสีชมพูผ้าหนังผ้าเกราะแล้วถือเครื่องประหารถือหน้าไม้ธนูหอกดาบแหลนหลาวสวมหมวกเงินทองและถมถือกลดชุบสายหลายคันพากันไปชมหมู่ไม้ในกลางป่าดงมีบางพวกถือธงเล็กธงใหญ่ธงขนาดกลางธงแดงธงขาวดูงามพิสดารมีสีขาวสีดำสีแดงสีเหลืองเรืองรองพลายงามดังแสงตะวันสว่างไสวทั่วทั้งแผ่นดินเหาะไปในอากาศตามเสด็จพระยามหาจักรพรรดิราชเมื่อนั้นค่ะเสนาบดีผู้ใหญ่จึงสั่งให้เจ้าเมืองทั้งหลายเนี่ยเอากลองงดงามที่มีสายเป็นทองและก็มีแสงเป็นสีแดงดุจแสงไฟไปตีเป่าร้องแก่หมู่ราษฎรทั้งหลายว่าท่านผู้เป็นพระยาเจ้านายของเรานี้พระองค์จะได้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชและบัดนี้พระองค์ปราบได้ทั่วทั้งสี่ทวีปแล้วผู้ใดใคร่อยากชมบุญบารมีของพระองค์ก็ให้เร่งชักชวนกันมาไหว้มาชมบัดนี้พระองค์ได้เสด็จไปปราบทวีปทั้งสี่ท่านทั้งหลายจงเร่งแต่งตัวแล้วพากันถือข้าวตอกดอกไม้ไปบูชากงจักรแก้วนั้นเมื่อคนทั้งหลายได้ยินเสียงกงจักรแก้วนั้นเสียงดังไพเราะลอยไปทางอากาศเบื้องหน้าพระยามหาจักรพรรดิราชคนทั้งหลายต่างก็หยุดทำงานของตนที่ค้างไว้แล้วชักชวนกันประดับตกแต่งให้สวยงามทากระแจจันน้ำมันหอมถือข้าวตอกดอกไม้ไปบูชากงจักรแก้วนั้นครั้งนั้นค่ะคนทั้งหลายต่างมีใจชื่นชมยินดียิ่งนักเพียงนึกว่าจะตามเสด็จไปก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ทุกคน ด้วยบุญอำนาจแห่งกงจักรแก้วนั้น บรรดาสมณพราหมณ์ บรมวงศานุวงศ์ ลูกขุนมนตรีข้าราชบริพารเศรษฐีคฤหบดี พ่อค้าประชาชน พวกแพทย์พวกสูตรเหล่านี้ก็ต่างมีร่างกายงามสะอาดทุกคนไม่มีสกปรกเลย แม้ความสกปรกด้วยเหตุผลใดๆก็ดีที่เขามีในกาลก่อน ก็พลันมลายหายไปสิ้นด้วยอำนาจอิทธิฤทธิ์แห่งกงจักรแก้วนั้น ซึ่งสามารถขจัดความสกปรกมลทินทั้งผองในกายมนุษย์ได้กล่าวให้รู้ว่ากำลังรีพลของพระยามหาจักรพรรดิราชว่ามีจำนวนมากเท่าใดค่ะ ถ้าอยากรู้ก็ให้คิดถึงที่แห่งหนึ่งกว้าง 12 โยชน์วัดโดยรอบได้ 36 โยชน์แล้วให้ไพร่พลทั้งหลายนั่งในบริเวณนั้นค่ะกงจักรแก้วนั้นก็สามารถอยู่ในบริเวณเท่านั้นได้ พระยามหาจักรพรรดิราชก็ดีและไพร่พลทั้งหลายก็ดี ยอมเหาะไปในอากาศเหมือนวิทยาธรผู้มีฤทธิ์ผู้มีอาวุธวิเศษ พระยามหาจักรพรรดิราชและรีพลไปในอากาศด้วยอำนาจของกงจักรแก้วนั้น พระยามหาจักรพรรดิราชรุ่งเรืองงามเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญและประสบนิกรผู้ตามเสด็จก็รุ่งเรืองสง่างามเหมือนดั่งดวงดาราห้อมล้อมเป็นบริวารพระจันทร์ฉะนั้น ชนทั้งหลายต่างมีใจแช่มชื่นรื่นเริงยิ่งนัก มีการแต่งตัวมาชมกงจักรแก้วนั้น แล้วขับร้องและมีเสียงผ้าเสียงพิณ เสียงแตรเสียงสังกลองใหญ่กลองน้อย ชิงฉาบบันเดาะทั้งไพเราะและวังเวง บางคนตีกลองตีผ้าตีค้องตีกลับ บางพวกก็ดีดพิณสีซอตีฉิ่ง จับระบำรำเต้น เสียงสัพพดนตรีเนี่ยดังคลื่นเคลงกึกก้องดังแผ่นดินจะถล่มทลาย คนทั้งหลายผู้เป็นบริวารตามเสด็จพระยามหาจักรพรรดิราชไปในกลางอากาศนั้นนะคะ งามนักหนาดังเทวดาทั้งหลายผู้เป็นบริวารของพระอินทร์เมื่อพระราชาเสด็จไปทางอากาศครั้งใดนะคะกงจักรแก้วเนี้ยจะนำเสด็จไปก่อน ถัดมาก็จะเป็นพระราชา และต่อมาก็จะเป็นไพร่พลทั้งหลาย พฤกษชาติ ไม้ดอกไม้ผลนานาชนิด ตามข้างทางที่เสด็จผ่านก็ลอยละลิ้วปลิวตามไปด้วย ถ้าใครอยากจะกินผลไม้ชนิดใดก็ได้กินสมตามใจนึก ถ้าอยากทัดดอกไม้ชนิดใดก็ได้สมใจ หรือถ้าใครอยากจะเข้าไปอยู่ใต้ร่มเงา ก็ได้เข้าไปอยู่ในร่มเงาสมใจนึกเช่นกัน ประชาชนผู้อยู่เบื้องล่างค่ะ เมื่อเห็นรีพลบริวารของพระยานั้น อยากจะรู้จักชื่อของเขาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นบรมวงศานุวงศ์ก็ดี ขุนนางก็ดี หรือข้าราชบริพารอื่นๆก็ดี อำนาจของกงจักรแก้วจะบอกชื่อคนทั้งหลายเหล่านั้น แก่ผู้อยากรู้ถ้วนทุกคน ผู้ใดนึกอยากตามเสด็จค่ะไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะอาการยืนเดิน นั่งนอนก็ลอยขึ้นไปในอากาศด้วยลักษณะอาการนั้นๆ ไม่ต้องก้าวไม่ต้องเดิน ทั้งเสื่อสาดอาสนะที่นั่งที่นอนอยู่ ถ้านึกอยากจะนำไปด้วย มันก็จะลอยไปด้วย ถ้าใครนึกจะยืนไป เดินไป นั่งไปนอนไปทำการงานไปก็จะเป็นไปตามความประสงค์ทุกประการอันนี้คืออิทธิฤทธิ์ของจักรแก้วรัตนะนะคะถ้าใครกำลังทำงานอยู่และไม่อยากนำงานไปด้วยงานทั้งหมดก็จะไม่ไปด้วยแต่ถ้าเรานึกอยากจะทำงานไปด้วยมันก็จะไปกับเราด้วยนะคะคือจะไม่ทำให้เสียงานทิศตะวันออกของเขาพระสุเมรุนะคะแล้วก็ด้านซ้ายของเขาสัตตบริภัณฑ์ข้ามมหาสมุทรด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะถึงแผ่นดินชื่อบุรพวิเทหะกว้าง 7,000 โยชน์เมื่อพระยามหาจักรพรรดิราชไปถึงเนี่ยสถานที่หนึ่งก็จะราบเรียบมากมีน้ำใสงามที่นั่นเหมือนคนถากไว้ด้วยพลาด้วยขวานกว้าง12โยชน์วัดโดยรอบได้36โยชน์ที่นั่นเคยเป็นที่ตั้งทัพหลวงของพระยามหาจักรพรรดิราชแต่โบราณในเวลาที่พระองค์เสด็จประพาสกงจักรแก้วจึงหยุดอยู่ในอากาศเหมือนถูกขัดเพลาไว้ไม่ให้เคลื่อนและไม่มีผู้ใดหมุนไปได้เมื่อกงจักรแก้วหยุดอยู่ดังนั้นนะคะพระยามหาจักรพรรดิราชและไพร่พลทั้งหลายจึงลงมาจากอากาศมายังพื้นดินที่ดูรุ่งเรืองงามเหมือนดาวเหมือนฟ้าแลบหรือเหมือนแสงธนูของพระอินทร์ทุกคนเนี่ยสนุกใครอยากจะอาบน้ำก็ได้อาบใครอยากจะกินข้าวและอาบน้ำก็ได้กินผู้ใดปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นทุกอย่างนี่คืออำนาจอิทธิฤทธิ์ของจักรแก้วรัตนะเมื่อพระยามหาจักรพรรดิราชเสด็จไปถึงทวีปนั้นค่ะบรรดาพระราชาและเจ้าเมืองต่างๆในทวีปนั้นก็ไม่อาจจะเตรียมอาวุธมาสู้รบกับพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นได้เลยเขาทั้งหลายต่างก็มีใจรักใคร่นิยมบูชาพระยานั้นจึงชักชวนกันมาถวายบังคมมาเฝ้าแหนพระยามหาจักรพรรดิราชอยู่บรรดาปีศาจผีสางและสัตว์ทั้งหลายที่ฆ่ามนุษย์ก็ไม่มีใจคิดร้ายต่อพระยามหาจักรพรรดิราชเลยเพราะเกรงบุญอำนาจของพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นเมื่อกงจักรแก้วจากมหาสมุทรมีชื่อว่าจักรรัตนะแต่เมื่อพระยามหาจักรพรรดิราชปราบทวีปทั้งสี่ได้แล้วนะคะกงจักรแก้วนั้นจึงมีชื่อว่าอรินทมะคือผู้ปราบข้าศึกบรรดาพระราชาทั้งหลายในบุรพวิเทหทวีปค่ะต่างแต่งเครื่องบรรณาการอันมีเทียนธูปและเครื่องหอมนานาชนิดที่ตกแต่งอย่างประณีตงดงามแล้วชวนกันมาไหว้และมาถวายตัวเป็นข้าแห่งพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นขณะที่พระราชาทั้งหลายมาเฝ้าพระยามหาจักรพรรดิราชอยู่นั้นค่ะดูรุ่งเรืองงามด้วยเครื่องราชกกุธภัณฑ์และเครื่องประดับและอาภรณ์ของพระราชาเหล่านั้นพวกเขาเนี่ยประดับด้วยแก้ว7ประการดูรุ่งเรืองงามตาเปรียบดังฟองน้ำไหลออกจากคนโททองมาล้างพระบาทพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นเมื่อพระราชาทั้งหลายถวายบังคมแล้วก็ถวายตัวและถวายบังคมทูลว่าดังนี้ข้าแต่มหาราชเจ้าตั้งแต่นี้ไป ข้าทั้งหลายขอถวายตัวเป็นข้าของพระองค์ผู้เป็นเจ้า หากพระองค์ปรารถนาสิ่งใดข้าทั้งหลายจะทำการงานสิ่งนั้นถวายพระองค์ขอถวายบ้านเมืองของข้าทั้งหลายแด่พระองค์ขอพระองค์ได้โปรดข้าทั้งหลายเถิดแล้วพระราชาทั้งหลายก็ถวายบังคมแสดงความเคารพยำเกรงพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นจึงตรัสตอบพระราชาทั้งหลายว่าเราไม่ต้องการทรัพย์สินสมบัติหรือสวยสาอากรจากพระราชาองค์ใดเลยเพราะพระยามหาจักรพรรดิราชมีสมบัติทิพย์อยู่แล้วด้วยเดชอำนาจของกงจักรแก้วนั่นเองพระยามหาจักรพรรดิราชไม่ได้มีพระราชดำรัสสั่งการใดๆให้พระราชาทั้งหลายต้องพลัดพรากจากที่อยู่หรือเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเลยพระองค์อนุเคราะห์เขาเหล่านั้นให้มีความสุขมีความสบายไม่ให้มีอันตรายเกิดแก่เขาพระยามหาจักรพรรดิราชรู้บุญรู้ธรรมและสั่งสอนธรรมคนทั้งหลายเหมือนเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดพระองค์สอนธรรมแก่โลกทั้งหลายพระองค์สอนธรรมแก่พระราชาทั้งหลายว่าให้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม10ประการตลอดเวลาให้รักใคร่ฟ้าข้าไทยทั้งหลายเสมอกันอย่าลำเอียงการเกิดเป็นคนเป็นสิ่งยากเมื่อได้เกิดเป็นพระราชาแสดงว่ามีบุญมากจึงควรรู้จักบุญรู้จักธรรมรู้จักละอายแก่บาปให้ตัดสินความด้วยความสัตย์สุจริตเป็นธรรมและรวดเร็วกระทำได้ดังนี้เมื่อเกิดเมื่อใดเพราะบุญกุศลที่ได้ทำมาแต่ครั้งก่อนจะทำให้เกิดเป็นพระราชาให้รู้จักคุณของแก้วสามประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนที่อาจารย์แต่โบราณเช่นพระพุทธเจ้าและปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลายได้สั่งสอนไว้และควรเว้นสิ่งที่ไม่ชอบธรรม